สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน คลิปนี้เรามาดูความน่ารักของแมวสองตัวกันนะคะ น้องอะตอมกับน้องเหมียวค่ะ เพศเมียเหมือนกันแต่รักกันมากค่ะ บางทีก็ทะเลาะกันเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เขากำลังนอนกอดกันน่ารักค่ะ ดูเหมือนว่าน้องเหมียวอยากจะลุกนะคะ แต่ก็ไม่ลุกค่ะ เพราะว่าอะตอมเอาขากอดไว้ซะแน่นแบบนั้น ฝากขอความเมตตาจากเพื่อนๆทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหญิงมอหญิงมอด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ